สำหรับใครที่มีปัญหาผมหลุดผมร่วง
อ่า
หนูแบบได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ใช้จริง
ค่ะ
ผู้ใช้จริงน้องแหนมยังเป็นเด็กอยู่เลยพี่สุ
โอ้
เด็กคนหนึ่งที่มีปัญหาผมร่วงร่วงทั้งหัวนะเสีย self เลยคุณผู้ชมค่ะเหมือนเราอะครั้งหนึ่งใครที่รักผมมากๆคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดผมคุณหลุดผมคุณร่วงร่วงเป็นจำนวนมากๆเนี่ยมันทำให้เราเสียความมั่นใจ
เออ ใช่
รวมทั้งน้องแหนมด้วยแล้วมีน้องอีกคนที่เป็นทหาร
ค่ะ
อืม
น้องเป็นเด็กทหารเกณฑ์พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ใส่หมวกด้วยความที่ต้องฝึกซ้อมตลอด
อืม
มันอบแล้วออกมาพอหลังจากที่ไปสักครึ่งทาง
อ๋อฮะ
แล้วภรรยาไปเยี่ยมผมขาดผม
โอ
ว้าย
หลุดร่วง
้
คือเสียความมั่นใจไปเลยอะคุณผู้ชมเคยเป็นปัญหานั้นไหมถ้าหลุดนิดนิดหน่อยร่วงนิดหน่อยคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าไม่เป็นปัญหาคุณปล่อยไว้มันจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต
อ๋อ อืม ใช่
เหมือนกับเราที่เคยรู้สึกมาก่อนเพราะว่านวมคิดว่านวมผมเยอะ
ค่ะ
ผมเยอะอยู่แล้วทำอะไรก็ได้จะดึงจะถึงจะใส่สารเคมีจะทำอะไรก็ได้แต่พอณวันหนึ่งแล้วเจอกับตัว
อือหืออือหือ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราทำผมบ่อยเราใส่ product บ่อยเคมีโดนหัวบ่อย
ค่ะ
อืม
อายุเปลี่ยนไปความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเจอผมร่วงกับตัวเองร่วงน้อยๆไม่เท่าไหร่เราก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอไม่เป็นไรมากๆกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืม มันเริ่มแหว่งแล้วคุณแม่
ใช่
คุณแม่ขาถามนิดนึง
ใช่อ๋อ
Havilah เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นสมุนไพรสดเหรอ
ใช่ อันนี้คือความแตกต่างของ
มีอะไรบ้างอะคะ
Havilah และนี่คือเหตุผลว่าทำไมนวมถึงเลือกแชมพูและผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจาก Havilah นวมไปเจอกับคุณป๋อง เคยแนะนำให้ทุกคนรู้จัก
ค่ะ อ่
ค่ะ
ใช่พี่
า
คุณ
ป๋อง
เจ้าของเจ้าของ
ป๋องเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ธรรมทาน พอเราคุยกันแล้วถูกคอมากเลย แล้วมั่นใจเลยว่าผู้ชายคนนี้ขนาดที่บ้านทำธุรกิจหนังสือธรรมทาน
อืม
บางทีทำแจกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้พูดคุยกัน พอพูดคุยกันก็เลยถามว่าทำไมถึงมาทำแชมพู Havilah เขาบอกว่าบ้านผมก็มีปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ Havilah ทั้งหมดใช้สมุนไพรสดคุณผู้ชมค่ะ
สดเลย
ไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันส้มป่อยบอระเพ็ดรวมทั้งชุมเห็ดใหญ่
นะ
หรือว่าชุมเห็ดไทย
อ๋อเห
มะกรูด
รวมทั้ง
รอ
ด้วย
มะกรูดด้วย ทั้งหมดที่พูดมาเป็นสารสกัดที่ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะโดยเฉพาะคุณรู้ไหมว่านวมใช้ไป2
อืม
เดือนนวมโทรหาคุณป๋องเลยบอกคุณป๋องคะคุณป๋องอยากให้นวมรีวิวยินดีเลยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการรีวิวให้
อืม พอเราใช้จริง
แล้วได้พูดคุยกับผู้ใช้จริงทั้งหมดที่ Havilah เขาเอามาให้พูดคุย
อืม
ทั้งหมดไม่ได้ถูกจ้างมานะคะ ทั้งหมดคือมารีวิวให้ด้วยความรู้สึกศรัทธา
ใช้จริง
ใน Product จริงๆ
ค่ะ
อืม
ใช้จริงๆ
คุณแม่ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
หนึ่งใน
หลังจาก2 เดือนไป คุณจะรู้สึกว่าคุณสระผมได้อย่างสะอาดล้ำลึกตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณสระคุณผู้
ใช่
อืม
ชมค่ะแชมพูเขาจะออกมาเป็นน้ำสีม่วงเข้มแบบนี้
สีสวย
อย่างนี้เลย แล้วกลิ่นดีมาก พี่ไฮค่ะ พี่ไฮอยากให้ดม
หอมคุณแม่
พี่สุลองดมดู
ไม่มีความเป็นสมุนไพรแบบเนี้ย
อืม
หอมแบบกลิ่นผู้ดีด้วย
อ่า
โอ้โหต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะสระแค่ครั้งเดียวสะอาด
หอมเย็นๆ
สะอาด
อย่างล้ำลึกคุณผู้ชมจริงๆหัวใจสำคัญจะอยู่ที่แชมพูนวมเอามาลองใช้2
จริง
เดือน ผมที่หลุดร่วงผมที่ขาดค่อยๆดีขึ้นของนุ่มแบบอะเอาแค่พอให้หยุดร่วงนะนุ่มแบบ happy และยิ่งแถมขึ้นมาเป็นบางเส้นแข็งแรงขึ้นพอหลังจากนั้นนวมก็จะใช้
อ๋อ
tonic hair tonic ช่วยด้วยโ
ค่ะ
ค่ะ
ทนิกจะเย็นนิดนึงนะคะนวมแนะนำถ้าฉีดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีหัวแบบนี้ส่งตรงถึงที่ฉีดน้อยๆก่อนแล้วค่อยๆคลึงเนื่องจากว่ามันมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม
มันจะเย็นๆเหรอคะคุณแม่อ่า
มันจะเย็นๆคุณผู้ชมค่ะคุณใช้2อย่างแต่สำหรับนุ่มแบบอะพอนุ่มแบบถูกใจแล้วมันใช่สิ่งที่นุ่มแบบกำลังมองหาแล้วนุ่มก็เอาต่อเลยก็จะมี
เออเออเออตอบโจทย์
hair serum
อ่
ค่ะ
อ่าฮะ
สำหรับคนที่ผมพันกันมากๆนะนุ่มแบบหยด
า
hair serum หยดเดียวนะแล้วก็ตบแค่ปลายนะและที่สำคัญก็คือจะมีอีกอันหนึ่งก็คือครีมนวดเวลาใช้ครีมนวดเนี่ยให้นวดจากปลายผม
ครีมนวดอะฮะ
ค่ะ
อย่าไปใส่ที่โคนหนังศีรษะ
เอาเหรอหนูก็นวด
เพราะอะไรคุณแม่
ไม่ต้องไปใส่เพราะว่า
ใส่คน
ไม่ได้
มันจะไปอุดมันจะไปอุดตันมันก็จะไปสะสมแต่สำหรับฮาวิร่าไม่สะสมก็ใช้ได้เพียงแต่ว่านวมอยากให้ปลายผมเนี่ยกลางเส้นผมลงมาเนี่ย
อุดตันรูขุมขน
อืม
เป็นส่วนที่ได้รับการดูแลไม่ทันได้เป่ายังไม่ได้ไดรเลยนะผมนะยกโคนขึ้นยิ่งไดรนะยิ่งยกโคนหัวไม่รีบแบนไม่รีบแบน
ไม่รีบแบน
อืม
เลยสาวๆจะชอบเพราะบางทีพอเราชอบไปใช้ครีมทั่วไปแล้วเวลามันเคลือบมากๆมันแบนแตดเลย
อ่า
ผสมซิลิโคนเยอะไปไง
ใช
ใช่
แม่
่
ค่ะ
ไม่ดี
หนังศีรษะสะอาดเส้นผมกลับมาแข็งแรงขึ้นตามลำดับ
สะอาด
โป้งชึงโชว์